กลับมาแล้วค่ะ
นี่แกกลับมาทำไมเนี่ย ไม่ทำงานหรอ
เอ้าก็พ่อเป็นคนโทรบอกให้หนูกลับมาไม่ใช่ไง
ฉันเนี่ยนะฉันโทรหาแกตอนไหน
ก็เมื่อสองคืนก่อนน่ะพ่อบอกว่า
พอละพอละ กลับมาก็ดีละ รีบไปล้างมือแล้วมาช่วยกันไป
อะไร
นี่ เชือกรองเท้าหลุดอีกแล้วเนี่ย โตขนาดนี้ยังปล่อยให้หลุดอีกเดี๋ยวก็ล้มปากแตกอีกหรอกหัดจับซะบ้างสิลูก
ใช่พ่อหนูก็ไม่ได้ล้มสักหน่อยอีกอย่างก็ถึงบ้านแล้วเนี่ยเรื่องเชือกแค่นี้บ่นเรื่องเป็นราวเลยรำคาญจริงๆ พ่อ หนูอ่ะไม่ได้มาหาพ่อตั้งนานอะสุขภาพพ่อเป็นไงมั่ง
สุขภาพฉันก็ยังดีอยู่แข็งแรงดี ว่าแต่ครั้งก่อน แกบอกว่าแกจะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งไม่ใช่หรอ แล้วเลื่อนตำแหน่งยังอ่ะ เนี่ยฉันจะบอกแกไว้นะเกิดมาเป็นคนทั้งทีนะต้องคว้าโอกาสไว้ให้ได้นะ
พ่อ เรื่องเลื่อนตำแหน่งอะหนูบอกพ่อตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้วนะว่าหนูว่าเลื่อนแล้ว พ่อลืมไงเนี่ย
ฮะ โล ฉัน แกดูสิความจำฉัน ไม่ค่อยได้เรื่องแล้วเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อใบตองนี่หนูล้างไปแล้วนะพ่อกลับมาล้างอีกทำไมเนี่ย
ล้างแล้วล้างใหม่ไม่ได้หรือไง
หนูก็แค่บอกเฉยๆแล้วพ่อจะหงุดหงิดอะไรเนี่ย
นี่แกยุ่งเรื่องของฉันให้น้อยลงหน่อยนะ แล้วถ้าตอนเย็นน่ะรถมีอยู่เนี่ยแกรีบๆกลับไปเลยไป จะได้ไม่ต้องวุ่นวายชีวิตฉันให้มากนัก
เอ้า อารมณ์ไหนเนี่ย อะไรไม่ถูกใจก็โมโหใส่กันอย่างเดียวเลย ทำ ข้าวของตัวเองนี่ไม่รู้จักเก็บ รู้อย่างเดียวคุณเลือกที่จะด่าคนอื่น อะไรเนี่ย
ออกจากบ้านเลี้ยวขวาไปสักพัก ปรากฏว่าลืมแล้วว่าบ้านตัวเองอยู่ไหน เป็นไปได้ไหมว่า สักวันหนึ่งแม้แต่ปาล์ม ฉันก็อาจจะลืมเธอไป ปาล์มบอกว่าวันนี้ได้เลื่อนตำแหน่งแล้ว ลูกสาวของฉันนี่เก่งจริงๆเลยนะ อีกสองวันปาล์มจะกลับบ้าน อย่าลืมนะว่าต้องทำข้าวต้มมัดให้ปาล์มกินด้วย ปาล์มชอบกินที่สุดเลย
พ่อ
ตอนนี้ปาล์มกำลังจะเลื่อนตำแหน่ง อย่ารบกวนลูกเด็ดขาด อย่าให้ลูกรู้เด็ดขาดว่าเราป่วยอยู่ ไม่งั้นลูกจะเป็นห่วง จนเสียสมาธิในการทำงานไปหมด เราต้องไม่เป็นตัวถ่วงของลูกเด็ดขาดเลย
พ่อ พ่อมาทำอะไรที่นี่คะ รู้ไหมว่าหนูเป็นห่วงมากเลยอะ
หนูเป็นใครอ่ะ นี่เรารู้จักกันเหรอ ลุงมารอรับลูกสาวลุงอ่ะ ลูกสาวลุงกำลังจะขึ้นม.ปลายละ อืมแล้ว แม่หนูร้องไห้ทำไมอ่ะ เป็นอะไรหรือเปล่า เอางี้ไหม ลุงมีข้าวต้มมัด นี่ลูกลุงชอบกินมากเลยนะ ลุงแบ่งให้ รับสิ แม่หนูกินแล้วได้จะได้อารมณ์ดีขึ้นนะ
หนูลูกสาวพ่อไงคะ หนูปาล์มไง พ่อจำไม่ได้หรอ
บังเอิญจังเลยนะ ลูกลุงก็ชื่อปาเหมือนกัน
หนูรู้จักปาล์มค่ะ ปาล์มรออยู่ที่บ้านนะคะ ปาล์มกำลังรอพ่อกลับมาค่ะ เดี๋ยวหนูพากลับบ้านนะ
เอาสิ ไปดิ เอ๊ะ นี่แม่หนู ใส่รองเท้าหลุดอะ มัดเชือกเนี่ย เราต้องมัดให้ดี ไม่งั้นเดี๋ยวเราจะล้มนะ เข้าใจไหม ไป นี่หนูรู้ไหม ลูกสาวลุงนะก็ชอบทำเชือกรองเท้าหลุดแบบนี้แหละ มีอยู่ครั้งหนึ่งอะ รองเท้าหลุดแล้วหกล้มฟันหน้าหลุดไปเลย
จริงเหรอคะ
จริงสิ